ทุกคนฉันก็คือคนในสปีดที่น้องๆทุกคนชื่นชอบ <laughs> วันนี้คนในสปีดก็ได้ซื้อชุดโกโกวาที่มิสนิต้าให้น้องๆด้วยนะน้อง
กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม Haunted Dorm นะครับผม ก็นอนสู้ผีได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่ยังไม่รู้รีบอัปเดตเลยนะครับผม เพราะว่ามีโหมดใหม่เข้ามาก็คือโหมดเล่นเป็นผีนั่นเองนะครับผม โอเคมันสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่อยากเล่นก็พิมพ์ชื่อนี้เลยนะครับผมโหลดได้ใน Play Store นะครับคนที่โหลดมาแล้วยังไม่ได้อัปเดตก็อัปเดตเลยนะครับจะได้มีโหมดใหม่เล่นนะครับผมโอเคเรากดเข้าไปเล่นเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคผมก็จะทำการปลดล็อกโหมดเล่นเป็นผีนะครับคุณผู้ชม
Okay.
โหมดใหม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเป็นโหมดหิมะนะครับ นี่เป็นด่านหิมะเลย โอเคนะ อืม เกาไปเรื่อยๆนะฮะ อืม เกาไปนะฮะ เดี๋ยวถ้าเราเกาไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมี item drop นะครับคุณผู้ชม มันก็จะบอกว่าจะ drop ไว้ฝั่งไหนเนาะ มันก็จะ drop ไว้ตรงจุดเติมเลือดนะครับ อ่า เราเลเวลสองแล้วนะครับคุณผู้ชม ปกติตอนนี้ต้อง drop ของแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันยังไม่ drop นะ อ่า มาแล้วนะครับ อ่า อันนี้อยู่ข้างล่างนะ อ่า เป็นค้อนนะครับผม ค้อนจะเพิ่มโจมตี critical นะครับคุณผู้ชม ถ้ามัน critical เนี่ย มันจะมีตัวหนังสือออกมานะ นี่ไง นี่ครับ นี่ครับ สีแดงนะครับ อ่า อันนี้แหละจะเป็น critical นะ critical คืออะไร มันก็คือโจมตี damage คูณสองนะครับคุณผู้ชม เอ โอ้โห ขนาด ยังไม่หลังเกมนะคุณผู้ชม พี่ก็ไม่ค่อยไหวแล้วนะ โอ้ย เกินไปเปล่า เกินปุยมุ้ย <laughs> พี่เพิ่งวิวสามมันก็จะยิงพี่ตายแล้วเนี่ย <laughs> เกินปุยมุ้ย แต่ไม่เป็นไร ถ้าต้นเกมเราสู้เขาไม่ไหวเราก็ไปเกาหลังอื่นนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราฆ่าคนอื่นได้เนี่ย เราก็จะมีกำลังเสริมด้วยนะ เฮ้ย คนนี้น่าจะฆ่าง่ายนะครับคุณผู้ชม เขามีแค่ป้อมปืนอันเดียวนะ <laughs> เพราะว่าห้องนี้โคตรจะเล็กนะ โอเค เกาไปนะครับ แจ๊ะ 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 ผีหัวโล้นธุรกิจพันล้าน <laughs> หัวล้านนะฮะ อ่า item drop ไว้ข้างล่างนะคุณผู้ชม ซึ่งผมก็เกือบตายเหมือนกันนะ โอ้ เล่นยากอะ รู้สึกว่าเราเล่นเป็นผีมันบางมากคุณผู้ชม บอร์ดมันก็โคตรจะโกงนะคุณผู้ชม <laughs> น้ำตาแทบจะไหล เพราะว่ามันไปเอาเงินที่ไหนมาก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ต้นเกมมันก็สามารถอัพปืนแรงๆได้แล้ว นี่ไง เฮ้ยมันอัพได้ยังไงอ่ะ มันไม่มีไฟฟ้า ไม่มี ไม่มีไฟฟ้ามันอัพปืนในนี้ได้ยังไงอ่ะ โอ้โห เกินปุยมุ้ย
เอาล่ะทุกคน ฉันก็คือคนในสปีดที่น้องๆทุกคนชื่นชอบ <laughs> วันนี้คนในสปีดก็ได้ซื้อชุดโกโกวาที่มิสมิตาให้น้องๆด้วยนะ น้องๆที่นอนสู้ผีเนี่ยจะได้ใส่ชุดโกโกวาที่มิสมิตากันทุกคนเลยนะ <laughs> ไม่ตาย ตายก็ไม่ตาย ตายก็ไม่ไป เพราะฉันเคยตายมาก่อนแล้วไงล่ะ <laughs>
อืม เลเวลสามแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าไอเทมมันยังไม่ drop นะ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับดวงหรือเปล่านะ โอเค พังประตูได้แล้วคุณผู้ชม อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค เรียบร้อย พี่จะเก็บคนไว้นะคุณผู้ชม เราจะเก็บไว้ทรมานเขานะ ตามไปหนึ่งทีนะ แตก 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 ไม่แตกนะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่แตกเราก็ต้องรีบย้ายแล้วครับ อ่า ของมัน drop นะครับคุณผู้ชม drop ข้างล่างนะ ผมจะเก็บเป็นหมวกนะครับคุณผู้ชม อ่า หมวกมันน่าจะเพิ่ม อ่า เกราะแล้วก็โจมตีด้วยนะคุณผู้ชม จะได้เป็นสองอย่างเลยนะ นี่นี่เริ่มตีแรงนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ถ้าได้หมวกในต้นเกมนะครับคุณผู้ชม จะเล่นง่ายมากนะครับ เฮ้ย นี่พี่ก็มือลั่นนะฮะ ฆ่าไปหนึ่งคน <laughs> ของอยู่ข้างล่างนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอซื้อ เอ่อ ขอเอาเป็นค้อนแล้วกันนะ จะได้โจมตีแรงๆนะครับ ค้อนจะเพิ่ม critical นะ โอเค เอา ตรงนี้มีคนเหรอ โอเค ลายต่อไป เอ้ย อันนี้โกงว่ะคุณผู้ชม ทำไมมันอัพประตูขั้นนี้ได้แล้ววะ ซึ่งพี่จะบอกให้เลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเขาได้แก้ปั๊บทะลุกำแพงแล้วนะคุณผู้ชม เออ เราไม่สามารถทะลุกำแพงได้แล้วนะ <laughs> เออ เดี๋ยวพี่ไปเก็บของแล้วกัน ของจะอยู่ฝั่งนี้นะ โอ้โอ้โอ้ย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  คนนี้มันทำไมซื้อของซื้อปืนได้แรงๆแล้ววะ เกินปุยมุ้ย เหมือนเขายังตีเราไม่เข้านะคุณผู้ชม ผมขอเกาเขาสักนิดนึง โอ้ เออ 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 ไม่เข้าหาอะไรล่ะ <laughs> โคตรเจ็บ อ่า ผีตัวเล็กเข้าไปแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราตามเข้าไป เกามัน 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 ฆ่ามัน อื้อหือ พี่อยากได้สตันว่ะคุณผู้ชม สตันไม่ออกอ่ะ พี่ว่าคนนี้มันจะเล่นยากกับคนนี้นะคุณผู้ชม มันไปหาเงินจากที่ไหนมาซื้อก็ไม่รู้คุณผู้ชม พี่ก็จะ spoil อัปเดตครั้งต่อไปนะครับคุณผู้ชม ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะอัปเดตเข้ามาเป็นโหมด โหมด เล่นกับคนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม <laughs> ซึ่งจะเข้ามาตอนไหนเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่พี่ว่ามันจะมาแน่นอนนะครับคุณผู้ชม แค่จะมาตอนไหนแค่นั้นแหละนะครับ พี่คิดว่ามันคงไม่นานนะคุณผู้ชม เพราะว่าฝั่งจีนเขาก็เข้ามานานแล้วนะคุณผู้ชม เซิร์ฟจีนเนี่ยเขาสามารถเล่นได้เป็นเดือนแล้วนะคุณผู้ชม สามารถเล่นกับเพื่อนได้เป็นเดือนแล้วนะ ของเราก็น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้แหละคุณผู้ชม ขนาดเล่นเป็นผีก็เข้ามาแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งมีความหวังอยู่นะ โอเค โอ้โห ปืนเขาอย่างแรงคุณผู้ชม เกาได้ไหม โอ้ โอ้ โอ้ย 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 อือหือ เกินไป เกินไป โอเค ให้ผีตัวเล็กไปเกาก่อนนะคุณผู้ชม เอ้า พังแล้วคุณผู้ชม เรียบร้อย เรียบร้อย นี่เป็นไง ผีตัวเล็กของเราก็เป็นบอทนะครับ เขาก็สามารถโกงได้นะคุณผู้ชม ดูดิ เลเวลมันสูงกว่าพี่เยอะเลยอะ <laughs> โอเค หลังเกมคือโดนพี่กินขาดนะครับ ไม่ตันไปหนึ่งที ตันไปหนึ่งที โกงเหรอ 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 พี่เป็นคนจัดการ เอ้ยอ่า ผีตัวเล็กเดินไวกว่านะคุณผู้ชม โอเคครับ สำหรับการรีวิวเล่นเป็นผีนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเล่นเป็นนางฟ้าให้คุณผู้ชมดูกันนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เวลาผมโพสต์คลิปคุณจะเป็นคนแรกได้รับชมนะครับ ไว้เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย